สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องไฟผ่าหมากของ gts จริงๆก็ lx ก็ทำได้แต่มันต้องเจาะนะครับ นี่คือสวิตช์ที่ติดเพิ่มเติมมี outlet อันนี้ยังไม่ได้ต่ออะไรนะครับ แต่อันนี้ต่อแล้วเป็นสวิตช์แยกให้ไฟเลี้ยวทำงาน เป็นไฟ hazard นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปิดกุญแจก่อน ปิดกุญแจเสร็จ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว นี่พอดีติดเสียง buzzer อันนี้ติดสองข้างนะครับ ติดสองข้างเลย หน้าหลัง หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวจะปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อกี้โยกไฟเลี้ยวขวาไว้นะครับ เขาก็จะติดเฉพาะขวานะครับ พอโยกซ้ายนะครับ โยกซ้ายเขาก็จะติดแค่ซ้ายอย่างเดียว แต่เมื่อเราต้องการเป็น hazard ขึ้นมา เราก็กดปุ่มนี้ครับ เขาก็จะครบวงจร เป็น4ดวงติดไฟผ่ามานะครับ ที่ติดตั้งง่ายมากครับ เดี๋ยวจะ